กูสวย คือเราต้องดูว่ามันมีอะไรแปลกไป ถ้าแปลกก็เดินกลับเนี่ย เช่นไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้รังสีอำมหิตส้นตีนเนี่ย โอเค ความผิดปกติ อ๋อ สับไฟ เออ 13 อ๋อ ถ้ามันผิดปกติก็กดไอ้ปุ่มนั้นว่ามันผิดปกติ นี่ไงลิฟต์ผิดปกติ ไอ้สัส เฮ้ย ง่าย เฮ้ย เก่งจังเลย พี่ชายครับ ไม่ทราบว่าจะไปลงป้ายไหนกันนะครับ ห้วยขวางหรือหมอชิตครับ คนเต็มเลยฮะ อุ้ย เต็มบ้านเต็มเมืองเลย ไอ้เหี้ย ไม่ปกติ อ้าว เหี้ย ไม่จำ เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย